รวมชีพน้อมเกศาข้าพระบาท อศิรวาทจอมบดินทร์ปิ่นเกษี เฉลิมพระชนพระภูมิพลนฤบดี พระบารมียิ่งบุญญาเฟื่องฟ้าไกล กรอบอาเกียรราชกิจผลิตโครงการ พรมสร้างสารปราดคู่ล่าฟ้าสดใส ทศพิธราชธรรมธำรงไทย เรื่องลือไปทั่วล่าน่าอัศจรรย์ ขอเทพไทยไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นฤมิตพรพราวพร่างสร้างสุขสันต์ ทะประสงค์รุประสงค์มงคลพลัน ภักดีมั่นขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกอัครพลทองสุด ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก ถวายพระพรในนามข้าราชการและลูกจ้างหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา